ชุมนุมสำรวจความถนัด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรียนทุกวันจันทร์ คาบที่ 6 เวลา 14:05 น.ถึง 14:55 น.ค่ะ การเรียนกิจกรรมชุมนุมของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั้นนะคะ จะเป็นการเรียนแบบเรียนฐาน คือให้นักเรียนดูตารางปฏิบัติกิจกรรมชุมนุมสำรวจความถนัดตามวันที่และห้องเรียน เรามาดูตารางการปฏิบัติกิจกรรมชุมนุมกันเลยนะคะ เราจะต้องสังเกตวันที่ก่อนนะคะ ลำดับแรก นักเรียนดูวันที่เสร็จแล้ว นักเรียนดูห้องเรียนค่ะ ด้านบนจะเป็นชื่อชุมนุมและครูผู้สอนชุมนุมนะคะ ตัวอย่างการเข้าเรียนนะคะ เช่น วันที่ 14 มิถุนายน 2564 ห้องป.3/1 เรียนชุมนุมเริงร่าภาษาไทย นักเรียนที่อยู่ห้องป.3/1 ก็คลิกไปที่ชุมนุมเริงร่าภาษาไทยนะคะ ต่อมาห้องป.3/2 เรียนชุมนุมคณิตสร้างสรรค์ นักเรียนก็คลิกไปที่ชุมนุมคณิตสร้างสรรค์ค่ะ ห้องป.3/3 เรียนชุมนุมนักวิจารณ์ภาพยนตร์ตัวน้อย นักเรียนห้องป.3/3 ก็คลิกไปที่ชุมนุมนักวิจารณ์ภาพยนตร์ตัวน้อยค่ะ ห้องป.3/4 เรียนชุมนุมคอมพิวเตอร์คิด นักเรียนก็คลิกไปที่ชุมนุมคอมพิวเตอร์คิดค่ะ ป.3/5 เรียนชุมนุมภาษาอังกฤษ นักเรียนห้องป.3/5 ก็คลิกชุมนุมภาษาอังกฤษนะคะ ห้องป.3/6 เรียนชุมนุมดนตรีหรรษา นักเรียนห้องป.3/6 ก็คลิกที่ชุมนุมดนตรีหรรษานะคะ เรามาดูตัวอย่างการเข้าเรียนชุมนุมสำรวจความถนัดในสัปดาห์ที่ 2 กันนะคะ สัปดาห์ที่ 2 ก็เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนดูที่วันที่ จากนั้นให้นักเรียนดูว่านักเรียนจะต้องเรียนชุมนุมอะไรค่ะ มันจะเป็นระบบเรียนฐานนะคะ เพราะฉะนั้นป.3/2 ก็จะได้เรียนชุมนุมเริงร่าภาษาไทย ป.3/3 เรียนชุมนุมคณิตสร้างสรรค์ ป.3/4 เรียนชุมนุมนักวิจารณ์ภาพยนตร์ตัวน้อย ป.3/5 เรียนชุมนุมคอมพิวเตอร์คิด ป.3/6 เรียนชุมนุมภาษาอังกฤษ ป.3/1 เรียนชุมนุมดนตรีหรรษา และนี่ก็คือตารางปฏิบัติกิจกรรมชุมนุมสำรวจความถนัด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เวลาในการเข้าเรียนนะคะ ครูย้ำอีกครั้งหนึ่ง วันศุกร์ เวลา 14:05 น.ถึง 14:55 น.หลังที่เราเรียนออนไลน์ถ่ายทอดสดนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมเข้าเรียนนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน สวัสดีค่ะ